สวัสดีนักลงทุนแล้วก็ สมาชิกที่สนใจในการเทรด binary option ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรมเทรด IQ Option นะครับ ซึ่ง โปรแกรมเทรดของ Broker IQ Option เนี่ยจะแตกต่างจากโปรแกรมเทรด ของ Broker โดยทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ที่เขา พัฒนาด้วยตัวเขาเองนะครับ ก็คือมีการพัฒนามาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งใช้ได้ ประมาณวันที่ 20 27 28 ธันวาปีที่แล้วนะครับ วิดีโอที่ผมบันทึกนี้คลิปนี้นะครับ เป็นวันที่ 10 มกราคม 2016 เขา บอกในเว็บไซต์ว่าเขาพัฒนาโปรแกรมนี้มาประมาณ 12 เดือน ทีนี้การเทรดผ่าน Broker IQ Option เนี่ยเราสามารถเทรดได้ 1 นะครับ ผ่านโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์บ้านเรา คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือเทรดผ่าน iPad iPhone Samsung มือถือ Android ได้หมดนะครับ เขาจะมีแอปพลิเคชัน ไว้รองรับสำหรับการเทรดนะครับ นั่นหมายความว่า ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะครับ เราก็สามารถเทรด binary option ได้ แค่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วเราก็ล็อกอินใน user เราแล้วก็เข้าไปเทรด เมื่อทุกคนเปิดบัญชี demo แล้วนะครับ ทางโบรกเกอร์เนี่ยจะให้ demo มาเท่ากันหมดทุกคนก็คือ 1,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทีนี้เรามา ดูกันนะครับว่าเราจะโหลดโปรแกรมเทรด จากที่ไหนนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บ iqoption.com/en นะครับแล้วไปที่ เมนู for trader ตรงนี้นะครับแล้วไปที่เมนูย่อยดาวน์โหลดนะครับ ผมเข้าให้ใหม่ iqoption.com/en นะครับ แล้วไปที่เมนู for trader นะครับก็ไปที่ดาวน์โหลด อันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์นะครับ โปรแกรมเทรดในตลาด binary option ซึ่ง รองรับทั้งระบบ Mac OS แล้วก็ Windows นะครับ เราก็คลิกดาวน์โหลด ติดตั้งไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พอเราดาวน์โหลดติดตั้งแล้วไอคอนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้าไปเทรดในบัญชีของเรา ใส่อีเมลแล้วก็ password นะครับ ตอนเราสมัครเปิด demo เนี่ย ทุกคนจะมีอีเมลแล้วก็ password ของตัวเองนะครับ <coughs> พอล็อกอินเข้ามานะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ เวลาเทรดนะครับ เราสามารถ เวลาเทรดบนโน้ตบุ๊กหรือ PC บ้านเราเนี่ยเราสามารถเทรดผ่าน โปรแกรมเทรดหรือว่าเทรดผ่านเว็บไซต์ได้นะครับเราเข้ากับ เวลาเราเทรดผ่านเว็บไซต์นะครับเราก็ล็อกอินเข้าไปใน user ของเรา แต่ส่วนมากเวลาเทรดผมจะเทรดผ่านเว็บไซต์มากกว่าเพราะว่า เวลาผมเทรดผ่านเว็บไซต์เนี่ยผมจะชอบเข้าไปดูข่าวเกี่ยวกับ สกุลเงินต่างๆนะครับเพราะว่ามันทำให้ผมสะดวกเวลาผมเทรดผ่านเว็บไซต์แล้วผมไม่ต้องมาคลิกดูโปรแกรมตรงนี้อีก ทีนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่า เรา จะเริ่มการใช้งานโปรแกรมเทรด IQ Option อย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือ กราฟนะครับกราฟ เขามีให้เราเลือกทั้งหมด4รูปแบบนะครับ เป็นแบบ area อย่างนี้ก็คือมันจะเป็นเส้น มันจะเป็นเส้นแล้วก็มันจะเป็น area area ก็คือพื้นที่ตรงนี้ ทีนี้ line ก็คือจะเป็นเส้นอย่างนี้ กราฟแบบ line เนี่ย มันจะดูแบบ ตื่นเต้นนะครับถ้าเรายิ่งขยายไปเนี่ย การวิ่งของตัวเลขเนี่ยมันจะทำให้เราเร้าใจมากมากกว่าทุก กราฟทุกแบบ ถ้าเป็น candlestick เขาก็มีให้เราเลือกนะเป็น candlestick ก็คือแบบแท่งเทียน เราก็มีเขาก็มี time frame ให้เราเลือกว่าเราจะเลือก time frame แบบไหนนะครับ5 second ก็คือ5วิ10วิ15วิ30วิ1นาที2นาทีอันนี้เป็น time frame ใหญ่ๆ มีไปจนถึง1 week 1เดือนนะครับ เราสามารถเลือกดู time frame แต่ละ time frame ได้นะครับอันนี้เป็น5 second นี้ผมจะเลือกเป็น5 วิ 5 minute นะครับ5นาทีแล้วทีนี้ไอ้ตรงนี้นะครับสามารถย่อขยายได้ นะครับถ้าเราขยายก็ประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้ เราคลิกเพื่อที่จะเพิ่มสกุลเงินหรือว่า สินทรัพย์ตัวอื่นๆที่จะเข้ามาเทรดนะครับ ถ้าเป็นเทอร์โบนะครับ ถ้าเป็นเทอร์โบ เทอร์โบก็คือ มันจะมี เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง EURUSD นะครับพอเราคลิกปุ๊บ มันจะขึ้นตัวนี้ว่าเป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบหมายถึงว่า เขาจะมีอายุสัญญาให้เรา ตั้งแต่1นาทีสูงสุดก็คือแค่5นาทีนะครับ เนี่ยนะครับเวลา time ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือก Profit 88% ช่องนี้ จะเป็นในส่วนของ binary นะครับของ binary เนี่ยเขาจะจ่ายให้เราน้อยหน่อยแต่ว่าเวลามันจะ ห่างกัน 15 นาทีนะครับจะสังเกตว่า นี่เป็น 11 โมงก็ไป 11 โมง 15ก็ไป 11 โมงครึ่งนะครับ จะห่างกัน 15 นาทีแต่ถ้าเราเลือกเทอร์โบเนี่ย จะห่างกัน 1 นาทีนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะเลือกเล่น time frame 5 นาทีเนี่ยเราก็ดูว่าตอนนี้นะครับว่า เวลาบ้านเรากี่โมงนะครับหน้าจอคอมของผมเนี่ย 10 โมง 50 ถ้าผมเลือก ให้มันหมดอายุสัญญา 10 โมง 55 ก็คืออีก 5 นาที ผมก็เลือก 10 โมง 55 นะครับ แล้ว เวลาเราจะเทรดนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยให้เราเลือกก่อนนะครับว่าเราจะให้หมดอายุสัญญากี่โมงกี่นาทีนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือยอดเงินที่เราจะใส่ ผมจะใส่800 เหรียญ ไอ้ตัวเลขตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่กี่เหรียญก็ได้ตั้งแต่1เหรียญสูงสุดก็คือ 5,000 เหรียญนะครับ เขาให้เทรดขั้นต่ำ1เหรียญต่อออเดอร์นะครับหรือ 5,000 สูงสุดก็คือ 5,000 เหรียญ นะครับแต่ค่าตรงนี้มันจะจำไว้ตอนที่เราเทรดนะครับ ว่าเราเคยเทรดด้วยยอดเงินเท่าไหร่มันก็จะจำไว้ ทีนี้ผมจะเทรดสัก800 เหรียญแล้วกัน อันนี้เป็น demo นะครับ ผมจะให้เลือกในหมดอายุสัญญาที่ 10 โมง 55 ตอนนี้ 10 โมง 51 กราฟมัน มีแนวโน้มลงนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้จังหวะนะครับ ผมอธิบายส่วนอื่นก่อน ไอ้ตรง purchase time ตรงนี้นะครับก็คือมันจะนับเวลาถอยหลังตั้งแต่เราเลือกอายุสัญญา 10 โมง 55 นะครับ มันจะนับเวลาถอยหลังก็คือเหลืออีก2นาที57 56หมายความว่า ในช่วงเวลา2นาทีกว่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถเปิดออเดอร์ได้ นะครับ แต่เมื่อเวลา มันวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 10โมง54 นาที30 วินาทีนะครับ มันจะหมดเวลาที่จะให้เราเข้าไปออ <coughs> โทษนะครับ เปิดออเดอร์ซื้อขายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนนี้กราฟเริ่มลงเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถเดี๋ยวผมจะ put ก็คือ sell นะครับ call ก็คือ buy put ก็คือวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะลงนะครับ เราก็ put call ก็คือวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะขึ้นก็คือ call นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราพอเราเปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นตรงนี้มานะครับ ว่าเหลือประมาณไม่ถึงตรงนี้นะครับไม่ถึง2นาทีแล้วตรงนี้จะบอกว่าเรา invest ไปกี่เหรียญนะครับ profit เท่าไหร่นะครับ แล้วถ้ามันไม่ profit เนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นศูนย์นะครับจะเป็นศูนย์ตอนนี้เหลือเวลาอีก1นาที40วินาทีนะครับ มันจะไม่ให้ผม คือเวลาช่วงนาทีกว่าเนี่ย ผมยังสามารถเปิดออเดอร์ซื้อขายได้อีกนะครับ ออเดอร์นี้ผมอาจจะ put ก็คือซื้อลงนะครับออเดอร์ไปผมอาจจะ call ก็ได้นะครับ อันนี้มันแล้วแต่การวิเคราะห์ของเราซึ่งวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะสอนหลักการวิเคราะห์นะครับ ในการเทรด binary option อันนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานโปรแกรมนะครับ <coughs> เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะครับ profit 88% หมายความว่าเราลงทุนเท่าไหร่นะครับ เขาจะจ่ายให้เรา 88% ของเงินที่เราลงทุนนะครับ เมื่อกี้ผมเทรดไป 800 เหรียญใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาผมได้กำไรเนี่ย ผมจะได้มาไม่ใช่ครับ คือ 800 เหรียญเนี่ย พอเราคลิกเทรดปุ๊บเนี่ยเขาจะหักเงินจากยอด balance ของเราไปเลยนะครับ เมื่อกี้ยอด balance ผมมันมี 5,000 กว่าเหรียญนะครับ 5,600 กว่าเหรียญ พอผมเทรด 800 เหรียญปุ๊บเนี่ย ระบบจะหัก 800 เหรียญจากยอด balance ผมเลย ตอนนี้ยอด balance ผมก็เหลือ 4,848 เหรียญครับ เพราะนั้นเมื่อกี้ผมมี 5,648 เหรียญ ผมเทรดไป 800 มันหักไป 800 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าออเดอร์นี้ผมกำไรนะครับ เมื่อจบเวลา 10:55 นะครับ ออเดอร์นี้ผมกำไรเนี่ย เขาจะคืนเงินต้นที่ผมลงไปแล้วก็บวกกับกำไรนะครับ ก็คือ 88% ของยอด 800 นะครับ อันนี้นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ตัวเลขมันขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย expiration time นะครับ expiration time ก็คือมันจะหมดอายุสัญญาอีก 15-14 นาทีนะครับ อันนี้เราก็ เปอร์เซ็นต์ ออเดอร์นี้ผม กำไร 100% แล้วครับเพราะมันเหลืออีกวินาทีเดียว พอกำไรปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับว่า the position is closed นะครับ ออเดอร์นี้ถูกปิดแล้วนะครับ อันนี้ profit ก็คือเท่านี้ เราต้องคลิกคลิกคลิกตรงนี้ออกก่อนนะครับไม่งั้นกราฟมันจะไม่เลื่อนนะครับ ถ้าเราไม่คลิกออกเนี่ยกราฟมันจะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ เราต้องคลิกไอ้ตรงที่มันขึ้น pop up ขึ้นมาเมื่อกี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับเวลาเราเทรด เราจะดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น indicator แล้วก็เครื่องมือในการวิเคราะห์กราฟนะครับซึ่ง ผมจะอธิบายในวิดีโอต่อไปนะครับอันนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมก่อน และตรงนี้นะครับคู่เงินตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น Turbo หรือ binary ก็ได้นะครับถ้าเป็น binary เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเวลาตรงนี้ time ตรงนี้นะครับมันจะ เลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทน แต่ binary เนี่ยถ้าเทรดแบบ binary มันจะจ่ายน้อยลงนะครับ จ่ายน้อยลง การจ่ายว่าเขาจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์มันอยู่ในช่วงเวลาของตลาดอีกทีนึงนะครับบางเวลาช่วงประมาณสักกลางคืนบ้านเราเนี่ย เขาจะจ่ายเยอะหน่อย แต่ถ้ากลางวันก็จ่ายน้อยนะครับ <coughs> กลางคืนสูงสุดผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 84% ถ้ากลางวันก็ประมาณ 74-75% ของยอดเงินที่เราเทรด อันนี้นะครับก็คือ เปลี่ยนเป็น Turbo Binary ตรงนี้ได้ แล้วตรงนี้ก็คือพอคลิกปุ๊บเนี่ย ก็คือสามารถเลือกสกุลเป็นสกุลเงินอื่นได้นะครับ เป็น GU มัน ก็จะเป็นสกุลเงิน GBP USD ก็คือ ปอนด์เทียบกับดอลลาร์ เวลาเราจะเพิ่มหน้าต่างคู่เงินก็คลิกตรงนี้ นะครับ มันจะมีให้เราเลือกเยอะนะครับ สินทรัพย์ที่จะให้เราเทรดนะครับ commodity ก็จะมีทองมี silver ตอนนี้ที่เปิดให้เทรดก็คือเป็น forex Index ก็คือดัชนี หุ้นของต่างประเทศนะครับ และเวลาเราจะปิดกราฟตรงนี้นะครับ สมมติเราจะปิดกราฟ GU เนี่ย เราต้องเปิดกราฟ GU ตรงนี้มาก่อนนะครับแล้วเราปิดตรงนี้ ปิดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ มันก็จะหายไปแล้วเราก็มาเปิดกราฟ การจะเพิ่มก็เพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มตรงนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปดูเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลส่วนตัวเรานะครับแล้วก็ จะฝากจะถอนเงินอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับลองเข้าไปดูเมนูแต่ละเมนูได้นะครับ ส่วน Trading History ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะผมจะอธิบายในส่วนตรงนี้ Trading History ตรงนี้ก็คือมันจะเป็น History การเทรดของเรานะครับ ว่าที่ผ่านมาเราเทรดได้กำไรขาดทุนอะไรยังไงเท่าไหร่เราสามารถดูได้นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ว่า เราลงทุนไปกี่เหรียญนะครับและ profit มาเท่าไหร่ ไอตัวเส้นสีส้มๆนี้นะครับมันก็คือ ราคา ที่ลงมาปิดนะครับส่วนออเดอร์ที่เราเปิดมันจะอยู่ด้านบน เมื่อกี้ผม put ใช่ไหมครับ put ก็คือซื้อลงนะครับถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะลงเรา put นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ว่ากราฟมันจะขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผม ไปสัก2เหรียญ ถ้าเราวิเคราะห์กราฟมันจะขึ้นเราก็ call นะครับแต่ก่อนที่เราจะ call เนี่ย เราอย่าลืมเลือกเวลาตรงนี้นะครับ เลือกเวลาตรงนี้ให้ดีนะครับ สมมติว่าเราจะเทรดใน time frame สัก5นาทีเนี่ยครับ เราอาจจะเลือกให้มันหมดอายุสัญญาณ 11:05 น.เสร็จแล้วเราก็ call พอ call ปุ๊บเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ของการ call มันจะมีเส้นสีเขียวนะครับมันจะเป็นเส้นสีเขียวให้เรา เป็นเส้นสีเขียวให้เราเมื่อกี้ผม put นะครับ เส้นสีแดงที่เห็นเนี่ยก็คือราคาที่เรา put นะครับมันจะลากยาวตรงนี้แต่ถ้าเรา call เนี่ย มันจะเป็นเส้นสีเขียวนะครับ ถ้ากราฟมัน พอหมดเวลา 11 นาฬิกาพอถึงเวลา 11:05 น.เนี่ย ไม่ว่าคือตอนนี้ผม call ใช่ไหมครับ call ก็คือซื้อลงเอ้ยซื้อขึ้น เราผมวิเคราะห์กราฟมันจะขึ้นนะแล้วทีนี้เนี่ย พอถึงเวลา 11:05 น.พอจบนะครับแล้วทีนี้เนี่ยราคามันขึ้นไปสูงกว่าที่ผม call แค่ point เดียวนะครับ ผมก็จะชนะออเดอร์นั้น นะครับทีนี้เราก็มาดูว่าเขาจ่ายให้เรากี่เหรียญก็ดูตรงนี้ อันนี้คือการ call ลองมาสังเกตตรงนี้นะครับอันนี้ profit ตรงนี้มันลบมันเป็นศูนย์อันนี้ลบ 100% นั่นหมายความว่า กราฟมันลงมาต่ำกว่าที่ผม call ถ้าเราจะดูนี่ก็คือดูตรงนี้นะครับดูแบบให้เห็นชัดเลยนะครับมาเปลี่ยนชนิดของกราฟเปลี่ยนเป็นแบบลายนะครับ เราก็ขยายเราจะเห็นชัดกว่าการดูแบบแท่งเทียนนะครับเห็นชัดมากเลย ขยายไปเรื่อยๆ แต่ว่าการดูแบบนี้มันจะตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมากนะครับ อันนี้ลบ 100% หมายความว่ากราฟมันลงมาต่ำกว่าที่ผม call นะครับ เวลามันขึ้นไปสูงกว่าที่ผม call เนี่ยตรงนี้ก็จะบวก 88% ของเงินที่ผมลง มันจะ 88% เพราะว่าตรงนี้เขาจ่ายให้เรา 88% นะครับ เวลาตรงนี้มันก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับพอมาถึงจุด เส้นปะสีขาวแนวตั้งตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือพอถึงเวลาตรงนี้เขาจะไม่ให้เราเปิดออเดอร์ซื้อขายแล้วนะครับ ในช่วงเวลานี้เราสามารถ put call อะไรได้ตลอดเวลา แต่พอกราฟมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะสังเกตนะครับว่า ไอ้ตรง เมนู put call นี่มันจะหายไปนะครับ อันนี้เรามาดูกราฟตรงนี้กันก่อน ถ้าเราจะไปเทรดคู่เงินอื่นนอกจากตรงนี้อีกก็ได้นะครับก็ ทำเครื่องหมายบวกตรงนี้แล้วก็ เราจะเทรดตัวไหนนะครับ GU แล้วกัน GU ตอนนี้นะครับเขาจ่ายให้เรา 80% นะครับ อันนี้กราฟตรงนี้เรายังวิเคราะห์ไม่ ใช้กราฟตรงนี้ใช้วิเคราะห์ไม่ได้นะครับเราต้องใช้กราฟแบบแท่งเทียนนะครับ candlestick แล้วก็เลือกแบบ สัก time frame 5 นาทีนะครับ เราจะเห็น ทิศทางของตลาดได้ดีกว่า นี่ time frame 5 นาทีกราฟมันเป็นแบบนี้ อันนี้ถ้าผมเลือก อย่างแรกเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเราต้องมาเลือก time frame ตรงนี้ก่อนตอนนี้เวลา 11:03 น.ผมจะ ให้มันหมดอายุสัญญาอีก5นาทีใช่ไหมครับผมก็เลือก 11:08 น.อันนี้ผมก็เลือก put นะครับ put ไป2เหรียญ put ก็คือซื้อลงนะครับ สังเกตว่า ออเดอร์ที่ผม put เนี่ยมันจะไม่ใช่เส้น สีเขียวนะครับจะเป็นเส้นสีแดงแทน ส่วนออเดอร์ที่ call ก็จะเป็นเส้นสีเขียวนะครับ ออเดอร์ที่ call มีเป็นเส้นสีเขียวออเดอร์ที่ put จะเป็นเส้นสีแดง นะครับ อันนี้เวลาจะเหลืออีก 48 วินาที นะครับ พอถึงตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ให้เรา เปิดออเดอร์ซื้อขายแล้วนะครับเรา หมดสิทธิ์แล้วนะแต่ช่วงนี้ถ้าเวลายังไม่ถึงตรงนี้เราก็ยังมีสิทธิ์ที่เปิดออเดอร์ซื้อขายได้อยู่แล้วก็เส้นชัยคืออยู่ตรงนี้ครับ เขาทำโปรแกรมได้ดีมากนะครับนี่คือ เส้นชัยอยู่ตรงนี้ พอถึงตรงนี้เนี่ย ถ้ากราฟมันขึ้นไปสูงกว่าที่เรา call แค่ point เดียวเราก็ชนะ แล้วก็เวลาเราจะ logout นะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ logout ออกมาจากบัญชีเรานะครับ เนี่ยครับจะสังเกตว่าเมื่อมันเข้าโซนนี้นะครับ ออเดอร์ put กับ call นี้จะหายไปนะครับ เพราะว่า ระบบจะไม่ให้เราเปิดออเดอร์ซื้อขายแล้วนะครับ อีก5วินาที จบ เนี่ยเมื่อมันขึ้น pop-up ตรงนี้มานะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็น ก่อนหน้านี้เป็น pop-up ที่แสดงว่า เราเทรดแล้วได้กำไร เวลาเราเทรดแล้วเสียขาดทุนมันจะเป็น pop-up สีแดงอย่างนี้ เราต้องปิดนะครับ ปิดตรงนี้ ถ้าไม่ปิดเนี่ยกราฟมันจะนิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ เราต้องปิดก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าไปเทรดในสกุลเงินนี้ได้อีกนะครับ หรือเราจะไปเทรดใน time frame อื่นก็ได้นะครับ ที่เราเปิดหลายๆอันก็ได้ นี่เป็น5วินาที เร็วไป ตรง leaderboard นะครับ leaderboard ก็คือ เป็น คนเทรดที่ติดอันดับนะครับเขาจะมี รางวัลในการ เทรดติดอันดับด้วย รายละเอียดผมยังไม่แน่ใจ หลักๆเลยนะครับ โปรแกรมเทรดนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับใช้งานได้ ง่ายนะครับ ส่วนเมนูตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ดูได้หลายหน้าต่างนะครับ ดูได้หลายหน้าต่าง เมนูนี้ เลือกแบบไหนก็ได้นะ แบบนี้นะครับ ถ้าจะเลือก แบบนี้ก็ได้จะมีแบบนี้จะมีสีหน้าต่าง สีคู่มือให้เราเลือกเทรดได้ตามสบายนะครับ ถ้าเราเลือกแบบนี้ก็คือ เราจะเห็นกราฟแบบนี้ผมแนะนำให้เป็นแบบนี้จะดีกว่า เวลาเลือกกราฟให้เลือกเป็นแบบนี้นะครับเปิดหลายหน้าต่างแล้วก็เวลาเราเทรด ก็ควรจะ เทรด ทีละคู่เงินนะครับแนะนำให้เทรดทีละคู่เงิน ถ้ายังไม่เก่งพอนะครับก็แนะนำให้เทรดทีละคู่เงินแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารพอร์ตการลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนในวิดีโอต่อไปนะครับทั้งเรื่องของ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับการบริหารพอร์ตการลงทุนนะครับ เวลาเราเทรดนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น pop-up ที่แสดงขึ้นมานะครับ ต่างหากเพราะว่าเมื่อกี้ผมเทรด GU แต่ว่ากราฟที่เห็นเนี่ยมันเป็นกราฟของสกุลเงิน GBP JPY ก็คือ GJ นะครับ เงินปอนด์กับเงินเยน ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันยังจะไม่หายไปนะครับมันจะอยู่ มันยังจะอยู่นะครับทีนี้เราจะให้มันหายไปเราต้องไปคลิกตรงนี้นะครับ คลิกสกุลเงินที่เราเทรดที่ผ่านมาแล้วก็ปิดกราฟ ปิด pop-up ตรงนั้นแล้วก็ มันก็จะเป็นปกตินะครับ เอาเวลาตรงนี้นะครับตอนนี้เวลา 11:08 น.นะครับ นี้ผมเลือกให้มันหมดอายุสัญญา 11:14 น.แต่ถ้าเราเลื่อนลงมาหน่อย ให้มันหมดอายุสัญญาสัก 11:10 น.นะครับ มันเหลืออีกประมาณนาทีกว่านะครับ ยังไม่ถึงนาทีแล้วนะครับนี่เราก็สามารถที่ จะเทรดได้อันนี้เป็น time frame 5 นาทีใช่ไหมครับสมมติว่าเราจะเทรดใน time frame 1 นาที แล้วเลือก1 นาที ตรงนี้นะครับ1 นาที อันนี้จะเป็นแท่ง1 นาทีนะครับหมายความว่า <coughs> ทุกๆ1 นาทีมันจะเกิดแท่งเทียนใหม่เสมอนะครับ Time frame นะครับ time frame เนี่ย ถ้าเราเลือกสมมติ5 นาทีก็คือ ทุกๆ5 นาทีมันจะเกิดแท่งเทียนใหม่10 นาทีก็คือทุกๆ10 นาทีมันจะเกิดแท่งเทียนอันใหม่นะครับ อยู่ที่เราเลือกแล้วหลักการวิเคราะห์ของเรานะครับ อันนี้ต้องเรียนรู้นะครับ ต้องเข้าไปเรียนรู้ ส่วน indicator ตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้ นี้มันจะมีเครื่องมือ line trend line แล้วก็ Fibo เครื่องมือที่ผมใช้บ่อยก็คือ trend line แล้วก็ Fibo นะครับ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้ในวิดีโอต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น indicator เวลาเราลาก trend line นะครับ ก็คลิกตรงนี้ เวลาจะลบมันออกนะครับ สมมติว่า เราลากแล้วนะครับ เรายังจะไม่สามารถลบมันออกได้ ถ้าเราไปคลิกอย่างอื่นในตรงนี้มันจะถ้าเราจะลบออกให้เลื่อนมาที่ ให้หา trend line ให้เจอนะครับ แล้วก็มันจะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะ3จุดตรงนี้ให้เราไปคลิกตรงจุดไข่ปลาแล้วมันจะขึ้น pop-up ตรงนี้มา แล้วก็ให้เรา delete นะครับ pop-up ตรงนี้เราเปลี่ยนสีได้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองมันก็จะเป็นสีเหลือง เปลี่ยนเป็น สีแดงก็จะเป็นสีแดง เราเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ถ้าเราจะลบก็ delete ออก การใช้งานโปรแกรมเทรดของ IQ Option ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เราต้องไปฝึกใช้ให้คล่องนะครับ โดย โบรกเกอร์เขาก็ รู้สึกว่า support เราได้ดีนะครับ ก็คือมีบัญชี demo ให้เราได้ทดลองเทรดในตลาด binary option นะครับ ก็ลอง ฝึกใช้งานโปรแกรมกันดูนะครับ มีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ ผ่านไลน์หรือ ผ่านเว็บไซต์หรือว่าโทรมาก็ได้ ส่วนมากจะติดต่อทางไลน์จะดีกว่า เพราะว่าเวลาผมเทรด โทรศัพท์ผมจะไม่เปิดเสียงไม่เปิดสั่น นะครับ คือใครโทรมาผมจะไม่ค่อยรู้ ถ้าติดต่อทางไลน์มันก็จะขึ้น pop-up มา ให้รู้ว่ามีคนไลน์มา สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมคิดว่าก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ